Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.
Itipi so bhagavā ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ